แตงจะพามาชมโครงการที่เขาว่ากันว่าคุ้มที่สุดในทำเลสุขสวัสดิ์เพราะราคาเริ่มต้นเพียง 2.39 ล้าน คือเป็นราคาที่คุ้มมาก และไม่ไกลจากโซนพระราม 3 สาทรสีลมเลย แถมยังได้ห้องสวยๆ ฟังก์ชันครบพร้อมเฟอร์ใกล้รถไฟฟ้าแค่ 150 เมตร และส่วนกลางที่วิวอลังการมากๆ ที่นี่คือโครงการ Xim พระราม 3 สุขสวัสดิ์ ห้องนี้คือห้องแบบ Extra Loft มาพร้อมกับเพดานสูงพิเศษถึง 4.95 เมตร และมีชั้นลอยสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบเต็มๆเลยห้องนี้จะเป็นห้อง
ส่วนห้อง
Simplex One Bedroom ขนาด 30.5 ตารางเมตร แบ่งฟังก์ชันได้เป็นสัดส่วนทั้งห้องนั่งเล่นห้องครัวและห้องนอน เพดานสูงถึง 2.7 เมตร ให้ความโปร่งโล่งสบาย แถมเฟอร์นิเจอร์ก็คือให้มาครบของ Chic Republic ที่ออกแบบมาเฉพาะโครงการ Xim เท่านั้น และ facility ที่นี่เขามีเยอะมากถึง 4 ชั้น รองรับกิจกรรมกว่า 19 รายการ ทั้งโซนพักผ่อนและโซนทำงาน อย่างตรงนี้จะเป็น Xim Living และ Co-working Space ทั้งแบบ Indoor และ Outdoor หรือใครต้องการความเป็นส่วนตัวก็มี Expert Meeting Space ให้อีกด้วย และที่ชอบเลยสำหรับสาย Influencer เขาจะมีโซน Co-Media ที่มีทั้ง Xim Live Xim Studio และ Xim Theater ให้มาถ่ายงานคิดคอนเทนต์ได้ และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือส่วนกลางขนาดใหญ่ ที่ชั้น 37 และ 38 จะเห็นวิวแม่น้ำและสะพานที่สวยมากๆ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำและพื้นที่ชมวิว ฟิตเนส ที่นี่เขายังใช้เครื่องออกกำลังกายจากแบรนด์Technogym แบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีอีกด้วย และสกายเลาสุดหรู สามารถนัดเพื่อนมาปาร์ตี้กันคือบรรยากาศดีมาก ที่นี่ยังมีสกายวอล์กที่สามารถชมวิวได้แบบ 360 องศา และยังมีสวนกับพื้นที่สีเขียวไว้ให้หลายจุดเลยค่ะ แล้วทำเลที่ Xim พระราม 3 สุขสวัสดิ์ก็คือเดินทางสะดวกมาก เดินทางง่ายจะไปไหนก็คือไม่ late แน่นอน ถือว่าเป็นคอนโดที่คุ้มค่าและที่สำคัญคือราคาดีมาก ลงทุนก่อนได้กำไรแน่นอนค่ะ